ปี พันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่โอคลาโฮมา ในขณะที่ประชาชนกำลังนอนหลับก็เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้น และก็เกิดมีลมที่เริ่มโหมพัดกระหน่ำเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ มีประกาศทางทีวี ให้ประชาชนระมัดระวัง เด็กผู้หญิงคนนี้คุณแม่ของเธอก็รีบมาปลุกเธอ และพ่อของเธอก็จะพาทุกคนไปหลบอยู่ในหลุมหลบภัยโดยด่วน เพราะว่าทอร์นาโดมันกำลังจะเข้ามาในเมืองนี้ ลมพายุเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่พวกเขากำลังวิ่งไปที่หลุมหลบภัย ไฟฟ้าก็เริ่มช็อตลัดวงจร เสาไฟฟ้าเริ่มโค่นลง และพวกเขาก็ได้มาถึงหลบภัยสำเร็จ และทอร์นาโดก็ได้มาถึงพอดี แต่ด้วยความเป็นห่วงสุนัขตัวหนึ่ง พ่อของเธอจึงเปิดให้มันเข้ามา และก็เฝ้าระวังไม่ให้บานประตูเปิด เขาพยายามจับให้แน่น แต่เนื่องจากทอร์นาโดครั้งนี้มันไม่ใช่ทอร์นาโดธรรมดา มันเป็นทอร์นาโดยักษ์ที่มีความเร็วลมสูงมากๆ มันจึงทำให้พ่อของเธอไม่สามารถที่ดึงประตูอีกต่อไป ประตูก็ถูกพายุพัดออกไป และพ่อของเธอก็ปลิวตามไปด้วย เธอก็ร้องไห้เสียงดัง และตะโกนเรียกชื่อพ่อ และนั่นมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พ่อของเธอเสียชีวิตเพราะพายุทอร์นาโด วันนี้แอดมีโปร YouTube ที่ถูกที่สุดมาแนะนำครับ นั่นก็คือ YouTube Premium ราคาพิเศษ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้ Premium และดียังไง ก็สามารถดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาคั่น ล็อกหน้าจอแล้วก็ยังฟังเสียงหล่อๆของ มิสเตอร์ สปอยได้อีกด้วย แถมฟรี YouTube Music ฟังเพลงลื่นๆ ไม่มีสะดุด มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้อีเมลของตัวเองก็สมัครได้ ติดโปรเก่าก็สามารถย้ายได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัคร แอดไลน์มาที่นี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับมิสเตอร์สปอยนะครับผมตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ดาวเทียมตรวจสอบสภาวะอากาศที่เมืองโอคลาโฮมา ทุกอย่างก็เป็นปกติยังไม่มีความผิดปกติอะไร ดูเหมือนจะมีเมฆเกิดฝนฟ้าคะนอง และมีลมพายุค่อนข้างจะแรง ตามการคาดเดาแล้ว มันกำลังจะขยายตัวเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะกลายเป็นทอร์นาโดขนาดยักษ์เลยก็ได้ ตัดภาพมาที่รถยนต์คันหนึ่ง สองสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง นี่คือโจ นางเอกของเรา เด็กน้อยคนนั้น ตอนนี้เธอโตเป็นสาวแล้วนะครับ เธอทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังการเกิดทอร์นาโด และคู่สามีภรรยาก็เดินทางมาถึงที่นี่ นี่คือบิลลี่ แฟนเก่าของโจ เขาเดินทางมาที่นี่เพื่อจะเอาใบหย่ามาให้โจเซ็น และนี่คือดัสตี้เพื่อนร่วมงานคนสนิทของเขา หนังก็เผยให้เห็นว่าบิลลี่ก็เคยเป็นหนึ่งในทีมนี้นะครับ ที่เคยไล่ล่าพายุทอร์นาโดเพื่อเก็บข้อมูลด้วยกันมาก่อน เมลิซ่าคือภรรยาใหม่ของบิลลี่ หลายคนก็ต่างดีใจแล้วบอกว่าดีใจจังเลย คุณจะกลับมาช่วยพวกเราใช่ไหม แต่พระเอกก็บอกว่าเปล่าไม่ได้กลับมา และบิลลี่ก็เข้ามาทักทายโจ เธอก็บอกว่าตอนนี้เรากำลังจะเจอพายุลูกใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมา ฉากนี้ทำให้รู้ว่าทั้งสองคนเคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะครับ เคยจดทะเบียนสมรสด้วยกัน แต่บิลลี่กับโจก็มีเหตุต้องเลิกลากัน บิลลี่ได้เอาใบหย่าเพื่อเอามาให้โจเซ็นนะครับ และโจก็แนะนำให้รู้จักเครื่องมือชนิดหนึ่ง ชื่อว่าโดลทีที่โจคิดค้นขึ้นมา ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่จะสามารถเก็บข้อมูลของทอร์นาโดได้ดีมากๆ เท่าที่เคยมีมาก่อน มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้สามารถรู้กระบวนการการเกิดทอร์นาโด มันเป็นลักษณะลูกบอลสีเงินทุกตัวจะมีเซ็นเซอร์ติดอยู่ด้วยถ้าส่งเจ้าเนี่ยเข้าไปในทอร์นาโดได้ก็จะสามารถบอกโครงสร้างภายในลมพายุเพื่อจะนำไปสู่การทำอุปกรณ์เตือนภัยได้เร็วขึ้นจากเดิมเนี่ยเตือนได้แค่สามนาทีแต่โดโรธีเนี่ยจะทำให้สามารถสร้างอุปกรณ์เตือนภัยได้ล่วงหน้าถึงสิบห้านาทีเลยทีเดียวเพื่อจะทำให้ผู้คนหลบหนีทันวิธีการก็คือจะต้องปล่อยเจ้าตัวเนี้ยไปดักในเส้นทางของทอร์นาโดเพื่อให้โดโรธีถูกหมุนขึ้นไปบนฟ้าทันใดนั้นก็มีรายงานแจ้งมาว่ามีลมพายุทอร์นาโดกำลังก่อตัวขึ้นพวกเขาจึงรีบขนเครื่องมือและทีมของพวกเขาก็เริ่มมุ่งหน้าไปที่พายุทอร์นาโดลูกนั้นทุกอย่างมันชุลมุนทำให้พระเอกก็ลืมเรื่องใบหย่าไปเลยนะครับเมื่อไปได้สักพักทีมของโจก็ได้มาเจอกับทีมคู่แข่งนะครับที่พยายามจะแข่งขันกับพวกเขานี่คือกลุ่มของโจนัสพวกเขาพยายามขับรถปาดหน้าของกลุ่มของโจและพวกเขาก็ได้โชว์นวัตกรรมหนึ่งขึ้นมาต่อหน้าสื่อมวลชนเขาบอกว่านี่คือดอทสามข้างในเป็นเซ็นเซอร์ที่ถูกปล่อยเข้าไปในพายุทอร์นาโดและส่งข้อมูลความเร็วลมอุณหภูมิกลั่นตัวซึ่งปรากฏว่ามันก็เป็นการก๊อปปี้นวัตกรรมของโจนะครับพวกเขาแอบขโมยไอเดียของทีมของพระเอกไปทำให้บิลลี่รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากและเมื่อเป็นแบบนี้มันทำให้บิลลี่ต้องการที่จะเข้ามาช่วยโจอีกแรงนะครับเพื่อเอาชนะกลุ่มของโจนัสและบิลลี่ก็เดินออกมาด้านนอกหยิบดินขึ้นมาหนึ่งกำมือแล้วก็โปรยลงไปมันทำให้เขารู้ทิศทางของลมที่กำลังจะมาและภรรยาใหม่ก็มาเจอกับภรรยาเก่าเธอถามโจว่าคุณยังรักเขาอยู่ใช่ไหมแต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไรครับเพราะตอนนี้เมลิซ่าก็แอบหึงอยู่ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มเป็นสีเขียวบิลลี่รู้ทันทีว่ามันใกล้เข้ามาแล้วแล้วทุกคนในทีมก็รู้สึกดีใจนะครับที่บิลลี่กลับมาช่วยพวกเขาเขาเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญมากมีประสบการณ์สูงและแล้วพวกเขาก็มาถึงทอร์นาโดเริ่มก่อตัวขึ้นจากจุดนี้ทางด้านทีมของโจนัสก็ตามรอยรถของกลุ่มของพระเอกไปบิลลี่ก็ขับรถไปประชิดกับทอร์นาโดเขาขับรถอย่างชำนาญเลยทีเดียวและตอนนี้พวกเขาก็อยู่ในเส้นทางของทอร์นาโดแล้วนะครับซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นเหมือนคลองที่เป็นโคลนและก็มีสะพานอยู่ทำให้รถของบิลลี่พุ่งชนเข้ากับสะพานไม้และก็ไปต่อไม่ได้พวกเขาจึงรีบไปท้ายรถและเปิดโดโรธีออกมาแต่บิลลี่ก็รู้สึกมันไม่ปลอดภัยและก็บอกว่ามันไม่ทันแล้วเราเตรียมการไม่ทันแล้วบอกให้โจถอยออกมาและก็กอดเสาของสะพานให้แน่นและพายุก็เคลื่อนตัวมายังรถของพวกเขาลมพายุมันแรงมากๆมันทำให้รถของโจถูกพัดขึ้นไปและก็ตกลงมาจนเสียหายตอนนี้พวกเขาเสียรถไปหนึ่งคันแล้วและปฏิบัติการก็ยังไม่สำเร็จหลังจากนั้นมันก็จำเป็นครับที่จะเอารถคันใหม่ของบิลลี่ออกมาขับซึ่งภรรยาของบิลลี่ก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่เพราะกลัวว่ารถจะพังอีกแต่ทว่าตอนนี้รถของกลุ่มของโจนัสก็มุ่งหน้าไปก่อนพวกเขาแล้วและลมก็เริ่มเปลี่ยนทางตอนนี้มันได้กลายเป็นลมพายุงวงใหญ่ขึ้นทางด้านของบิลลี่และโจก็พยายามจะขับรถแซงพวกนั้นแต่จู่ๆบิลลี่ก็พบความผิดปกติว่าลมอ่ะมันกำลังจะเปลี่ยนทิศทางเพราะว่าเขามีเซนส์มีความชำนาญในการดูทิศทางลมมากๆเขาจึงตัดสินใจหยุดรถและถอยหลังและก็เลี้ยวไปอีกเส้นทางหนึ่ง เพื่อจะไปดักทอร์นาโดตัวนี้ และมันก็เป็นไปตามคาดครับทอร์นาโดได้เปลี่ยนเส้นทางไปหาทางด้านของบิลลี่และโจ ทางด้านกลุ่มของโจนั้นก็หัวเสียมากๆ ที่พวกเขาเดาทางผิด ตอนนี้ทอร์นาโดเริ่มเปลี่ยนจากระดับสองกลายเป็นระดับสามแล้วนะครับ ความเร็วลมทวีความแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ท้องฟ้ามืดครึ้มดำทะมึนดูน่ากลัว แต่ทางด้านบิลลี่ก็ขับรถไปสักพัก ฝนก็เริ่มเทลงมาอย่างหนัก และพวกเขาก็อยู่ในเส้นทางของทอร์นาโดแล้ว มันกำลังเคลื่อนผ่านทะเลสาบ ทันใดนั้นก็มีโคนมปลิวมาตัวหนึ่งเลยนะครับ มันทำให้เราเห็นว่าลมน่ะมันแรงขนาดไหน และเมื่อทอร์นาโดเข้ามาใกล้ รถพวกเขาก็เริ่มหมุน แต่ทอร์นาโดมันก็ผ่านเลยไป หลังจากนั้นทีมของบิลลี่และโจก็ได้มาหาป้าเม็ก และก็มารับประทานอาหารที่นี่ ในระหว่างนั้นก็ได้เปิดทีวีดูปรากฏว่า นักข่าวก็เข้ามาสัมภาษณ์ทีมของโจนัสครับ ไอ้พวกนั้นก็โม้ใหญ่เลย ว่าพวกเขาเป็นคนคิดค้นนวัตกรรมพวกนี้ขึ้นมา พวกเราต้องทำได้แน่ๆ ในระหว่างที่กินข้าวอยู่นั้น ภรรยาใหม่ของบิลลี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าทอร์นาโดมันรุนแรงเป็น เอฟ สี่ มันจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็ตอบว่า โอ้ มันจะน่ากลัวมากๆ บ้านทางหลังสามารถปลิวได้ง่ายๆเลยทีเดียว และเธอก็พูดต่อว่า แล้วถ้าเกิดมันเป็น เอฟ ห้า ล่ะ ทุกคนก็อึ้งนิ่งไปนะครับ แล้วก็บอกว่ามีคนหนึ่งเคยเจอ เอฟ ห้า มาก่อน มันทำให้เธอสูญเสียพ่อ แล้วบรรยากาศกินข้าวก็ดูกร่อยไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีการแจ้งเตือนมาอีกแล้ว ว่าเกิดทอร์นาโดลูกใหม่อีกแล้ว คราวนี้เป็น เอฟ สาม ทุกคนก็รีบบึ่งรถไปที่นั่น รวมทั้งกลุ่มของโจนัสด้วย แต่ในระหว่างเดินทางก็ดูเหมือนว่าถ่านไฟเก่าก็เริ่มจะลุกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ระหว่างบิลลี่กับโจ พวกเขาก็มุ่งตรงไปที่ทอร์นาโดด้วยความกล้าหาญและบ้าบิ่น บรรยากาศเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ทอร์นาโดกำลังจะลงมาถึงพื้นแล้วนะครับ บรรยากาศในเวลานั้นมืดครึ้มมากๆ ทันใดนั้นก็เริ่มมีลูกเห็บจำนวนมากตกลงมา และบิลลี่ก็อาสาออกไปตรวจเช็คเครื่องโดรทีอยู่ด้านหลัง และเขาก็โดนลูกเห็บตกใส่พอสมควร เขาทำการติดตั้งโดรทีสำเร็จ เตรียมพร้อมที่จะปล่อยโดรทีสู่ลมงวงช้างของพายุได้แล้ว เมื่อเข้าไปใกล้ แรงลมก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ข้าวของบ้านเรือนในบริเวณนั้นก็กระจัดกระจาย มีทั้งจักรยาน มีทั้งเรือปลิวออกมา มันเป็นทอร์นาโดที่บ้าคลั่งมากๆ และตอนนี้พวกเขาก็อยู่ใกล้ทอร์นาโดแค่เอื้อมมือแล้วนะครับ เสาไฟฟ้าก็เริ่มโค่นและปลิวไปตามลมอย่างง่ายดาย แต่ทันใดนั้นก็มีเสาไฟต้นหนึ่งโค่นลงมาและก็ทับรถกระบะของพวกเขา ทำให้โดโรธีตกลงจากกระบะ แต่ทว่าจู่ๆก็เกิดเรื่องแปลกๆ นั่นก็คือทอร์นาโดขนาดใหญ่นั้นอยู่ๆก็หายไปซะงั้น ทุกคนก็ต่างนิ่งไป หรือว่ามันจะก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ทางด้านของโจก็รีบวิ่งไปเก็บโดโรธีเข้าไปในถุง แต่บิลลี่ก็มาเตือนว่าเราไม่ทันแล้วเราต้องรีบหนีแล้ว มันอันตรายเกินไป แต่โจก็บอกว่าไม่ เราต้องทำได้ แต่บิลลี่ก็บอกว่าไม่ทันแล้วมันสายไปแล้ว ในขณะที่ทุกอย่างกำลังเงียบลง พายุทอร์นาโดก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ทุกคนก็ต่างตะลึง แล้วโจกับบิลลี่ก็รีบออกมาจากที่นั่น โดยทิ้งโดโรธีไว้ตรงนั้น หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทะเลาะกัน เพราะว่าโจต้องการที่จะทำให้มันสำเร็จ ให้มันจบๆไป แต่บิลลี่ก็ห้ามไว้ว่ามันอันตรายเกินไปเพราะว่าโจเขามีความฝังใจกับพายุที่มันพรากชีวิตพ่อของเธอไปเธอจึงบอกกับบิลลี่ว่าคุณไม่เข้าใจหรอกว่าฉันรู้สึกยังไงบิลลี่ก็ได้แต่บอกว่าเมื่อไหร่จะลืมเรื่องนั้นสักทีของมันพลาดกันได้เดาไม่ได้พยากรณ์ไม่ได้ต่อให้คุณฆ่าตัวตายพ่อของคุณก็ไม่กลับมาหรอกคุณต้องตั้งสติให้ดีสิฉากนี้ทำให้เราเห็นว่าตัวบิลลี่เองก็ยังรักและเป็นห่วงโจอยู่เสมอนะครับแต่เสียงที่พวกเขาคุยกันมันก็ดังอยู่ในเครื่องมือสื่อสารทำให้ภรรยาใหม่ของบิลลี่ก็รู้แล้วว่าเธอควรอยู่จุดไหนโดยอะไรหลายๆอย่างทั้งไลฟ์สไตล์มันก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันจากนั้นทีมของโจก็เดินทางกลับเพื่อไปตั้งหลักใหม่ที่ศูนย์พยากรณ์อากาศก็ได้พบความผิดปกติอะไรบางอย่างที่น่าตกใจนั่นก็คือกำลังจะมีทอร์นาโดลูกใหม่เกิดขึ้นคราวนี้มันเป็นพายุสองตัวมารวมกันเท่ากับว่ามันจะเกิดความแรงและเร็วเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวและมันอาจจะกลายเป็น เอฟ ห้า ก็ได้ตัดมาที่กลุ่มของพระเอกเขาก็เริ่มได้รับรายงานจากวิทยุเกี่ยวกับพายุทอร์นาโดที่มันกำลังจะก่อตัวขึ้นพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าคะนองจากที่ไกลแล้วตอนนี้โจก็เอาใบหย่ามาเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับบิลลี่ก็เดินมาหลังจากนั้นโทรทัศน์ก็เริ่มรับคลื่นไม่ได้มันบอกถึงสัญญาณอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจากนั้นก็เริ่มมีสัญญาณเตือนภัยภายในเมืองและพายุทอร์นาโดก็ก่อตัวขึ้นแล้วตรงบริเวณที่อยู่ใกล้ๆพวกเขาเลยโจได้แต่ยืนมองพายุลูกนั้นราวกับว่าเธอได้เจอโจทย์เก่าแล้วมันคือพายุที่เคยฆ่าพ่อของเธอเมื่อหลายสิบปีก่อนและทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในอู่ซ่อมรถปรากฏว่าทอร์นาโดนั้นก็เคลื่อนเข้ามาหลังคาของอู่รถก็เริ่มปลิวออกและมีรถคันหนึ่งปลิวมาตกบริเวณที่พวกเขาอยู่ป้ายไฟต่างๆก็ล้มระเนระนาดผู้คนในบริเวณนั้นก็กรีดร้องด้วยความกลัวแล้วทอร์นาโดก็ผ่านพวกเขาไปทิ้งไว้แต่ซากปรักหักพังซึ่งจริงๆแล้วทอร์นาโดก็แค่เฉียดพวกเขาเท่านั้นนะครับไม่ได้โดนแบบเต็มๆไม่อย่างนั้นอาจจะไม่รอดถือว่าพวกเขาโชคดีดัสตี้ที่เป็นคนสนุกสนานเฮฮาตอนนี้ถึงกับขำไม่ออกและแล้วเมลิซ่าก็ได้เปิดใจกับบิลลี่ว่าเธออยากจะจบกับบิลลี่เพียงแค่นี้เธอรู้สึกกลัวเธอรู้สึกไม่อินกับความรักไม่ได้อินกับสิ่งที่บิลลี่เป็นเลยเธอก็เลยจะขอเลิกกับบิลลี่ส่วนบิลลี่ก็รู้สึกอึ้งไปแต่ก็คงจะห้ามไม่ได้แล้วหลังจากนั้นพวกโจและบิลลี่ก็ออกเดินทางไปสำรวจทั่วเมืองแล้วก็ไปที่บ้านของป้าเม็กที่นั่นก็มีหลายครอบครัวที่ต้องสูญเสียบ้านเรือนพังพินาศและพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงบ้านป้าเม็กซึ่งบ้านของป้าเม็กก็พังพอสมควรนะครับพวกเขาจึงได้เข้าไปตามหาป้าเม็กและก็ได้ยินเสียงหมาร้องอยู่ด้านล่างและที่นั่นเขาก็ได้พบกับร่างของป้าเม็กที่ได้รับบาดเจ็บในระหว่างที่กำลังช่วยออกมานั้นบ้านก็เริ่มทรุดตัวอีกครั้งทุกคนที่อยู่ข้างนอกก็ต่างเป็นห่วงกันแต่ในที่สุดก็พาป้าเม็กออกมาได้แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นดัสตี้ก็เข้ามาบอกว่าทางศูนย์แจ้งมาว่ามันอาจจะกลายเป็น เอฟ ห้า นะโจก็อึ้งไปอยู่ๆบิลลี่ก็เข้ามาหาโจและโจก็บอกว่าฉันรู้วิธีที่จะทำให้โดโรธีบินได้แล้วเพราะเธอยืนมองพวกกังหันลมที่บ้านป้าเม็กอยู่เธอจึงเกิดไอเดียโจก็บอกกับทีมงานว่าให้หากระป๋องน้ำอัดลมมาเยอะๆเอาเทปกาวมาด้วยรวบรวมมาให้ได้มากที่สุดแล้วพวกเขาก็เริ่มตัดกระป๋องน้ำอัดลมเพื่อจะทำปีกให้กับโดโรธีครับหวังว่าวิธีนี้จะได้ผลเพื่อที่จะต่อสู้กับ เอฟ ห้า ได้ และพวกเขาก็ขับรถตรงไปที่พายุทอร์นาโดลูกนั้นด้วยความกล้าหาญในระหว่างเดินทางก็ทำปีกให้โดโรธีเสร็จเรียบร้อยตอนนี้พวกเขาก็ขับรถมาใกล้ทอร์นาโดมากแล้วโจกับบิลลี่ก็ช่วยกันขนโดโรธีลงจากรถแล้วก็วางไว้ที่ถนนเพื่อจะให้ทอร์นาโดเข้ามาติดกับของพวกเขาโดโรธีก็พร้อมทำงานแล้วพวกเขาเชื่อแน่นอนว่ามันเป็นไปได้แน่คราวนี้สำเร็จแน่แต่ปรากฏว่าก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันพายุได้พัดเอาต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วมันก็พุ่งเข้าไปชนกับโดโรธีจนล้มไปและก็ยังมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งพุ่งเข้ามาสอดระหว่างช่วงล่างของรถทำให้ออกรถไม่ได้มันทำให้พวกเขาติดแหงกแล้วทอร์นาโดก็กำลังพุ่งตรงมายังพวกเขามันใหญ่เอามากๆมันดูน่ากลัวเลยทีเดียวและในระหว่างนั้นรถบรรทุกน้ำมันก็ถูกพัดและก็พุ่งมาที่รถของพวกเขาและก็ชนกันมันทำให้รถของพวกเขาสลัดหลุดออกมาจากต้นไม้ได้โจและบิลลี่ก็นำโดโรธีชุดสุดท้ายขึ้นรถอีกครั้งคราวนี้มันต้องสำเร็จให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นทุกอย่างอาจจะล้มเหลวตัดมาทางด้านของโจนัสพวกเขาก็ตามมาด้วยเพื่อจะมาชิงทำให้สำเร็จก่อนตอนนี้พวกนักข่าวก็เข้ามาทำข่าวอยู่ในบริเวณนั้นแล้วนะครับพวกโจและบิลลี่ก็ได้วิทยุไปหากลุ่มของโจนัสเพื่อจะเตือนพวกเขาเพราะว่าทอร์นาโดมันกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางแล้วแต่โจนัสด้วยความเย่อหยิ่งของเขาก็ไม่ฟังคำเตือนนั้นและแล้วทอร์นาโดก็ได้เปลี่ยนทิศรถของกลุ่มของโจนัสก็โดนเข้าเต็มๆพวกเขาปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้าและก็ตกลงมาระเบิดเสียชีวิตคาที่บิลลี่และโจก็ขับรถเข้าไปใกล้ทอร์นาโดแต่มันก็ไม่ง่ายเพราะต้องเจอกับเศษสิ่งของต่างๆทั้งรถทั้งบ้านแล้วก็มีบ้านหลังหนึ่งตกลงมาขวางพวกเขาพวกเขาจึงตัดสินใจขับรถทะลุบ้านนั้นไปเลยนะครับเป็นอะไรที่ลุ้นมากๆราวกับว่าพายุมันรู้ว่าพวกเขาจะมาทำอะไรมันก็ได้พัดเอาสิ่งของต่างๆมาขวางหน้าพวกเขาไว้โจกับบิลลี่ก็อ้อมไปอีกทางหนึ่งโดยเข้าไปในไร่ข้าวโพดพวกเขามุ่งหน้าเข้าไปหาทอร์นาโดแล้วบิลลี่ก็คิดไอเดียได้ว่าเขาจะให้รถขับไปเองนับหนึ่ง สอง สามพวกเขาจะกระโดดลงจากรถและก็คงจะเสียสละรถคันนี้ไปเลยนะครับคราวนี้มันต้องสำเร็จให้ได้เมื่อเข้าไปประชิดบิลก็นับถอยหลังหนึ่ง สอง สามทั้งคู่ก็กระโดดลงจากรถและรถคันนั้นก็พุ่งตรงไปจนเข้าไปหาทอร์นาโดและพอใกล้มากแล้วโดโรธีก็ถูกเปิดออกมาและมันก็บินขึ้นสู่ทอร์นาโดได้สำเร็จเพราะมันมีปีกอยู่แล้วเซ็นเซอร์ทุกอย่างก็ทำงานส่งข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกพวกเขาทำได้แล้วพวกเขาได้เห็นโครงสร้างของพายุเป็นครั้งแรกแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือพายุมันกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางอีกแล้วครับราวกับว่ามันมีชีวิตและรู้ว่ามันจะจัดการโจกับบิลลี่ให้ได้พวกเขาเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งไปที่โรงนาที่อยู่บริเวณใกล้ๆนั้นพายุทอร์นาโด เอฟ ห้า ก็ไล่หลังพวกเขามาติดๆแล้วพวกเขาก็เข้าไปในโรงนาเศษไม้อะไรต่างๆนานาก็พุ่งมาที่พวกเขาเกือบโดนไปแล้วแต่คงไม่ไหวถ้าขืนอยู่ในโรงนานี้ไม่รอดแน่ๆพวกเขาจึงวิ่งออกไปด้านหลังแล้วโรงนาก็เริ่มพังพินาศอย่างง่ายดายบิลลี่และโจก็มาถึงที่โรงสูบน้ำพวกเขาพยายามเข้าไปข้างในปรากฏว่าข้างในมันมีท่อน้ำบาดาลที่เป็นเหล็กที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับพวกเขาจึงนำเข็มขัดของม้าเอามาผูกไว้ที่เอวของทั้งคู่เพื่อไม่ให้ตัวปลิวไปตามทอร์นาโดหลังจากนั้นทอร์นาโดก็เคลื่อนเข้ามาเต็มๆพวกเขาโดนแบบเต็มๆทุกอย่างก็พังพินาศตอนนี้โจและบิลลี่ก็อยู่ตรงกลางศูนย์กลางทอร์นาโดแล้วนะครับมันเป็นภาพที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนเลยมันน่าสะพรึงกลัวมากๆหลังจากนั้นทอร์นาโดก็ผ่านพวกเขาไป บริเวณนั้นก็พังเละเทะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทั้งคู่จะเป็นหรือตาย แต่หนังก็เปิดให้เห็นว่าตอนนี้ทั้งคู่รอดตายนะครับ อย่างน่าอัศจรรย์ใจ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกัน ด้วยความยินดีที่ภารกิจของพวกเขาสำเร็จแล้ว หลังจากรอคอยกันมานาน แล้วทั้งคู่ก็กลับมารักกัน และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ อยากให้สปอยเรื่องไหนก็เสนอเข้ามาได้สำหรับวันนี้มิสเตอร์สปอยต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราต่อไปนะครับ สวัสดีครับ